สวัสดีจ้าสาวพี่น้อง Youtube ทุกผู้ทุกคนสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า เมื่อนี้มีแนวเสริมที่พี่น้องน้องเอลีนา กรรมของเว้นให้พี่น้อง จังไดคือว่าจังซั่นติเมื่อวานนี้สาวแหล่บอกให้มักซิดาเพิ่นไปซื้อเครื่องทำความสะอาดบลูเบอร์รี่มาให้เนาะ เพราะว่าอยู่ในเบิ่งอยู่ในคอมนะเขาบอกว่าทำความสะอาดหนึ่งกิโลภายในหนึ่งนาทีว่าซั่น สาวแหล่ก็โอ้ยพอได้ยินจังซั่นว่ามันทำความสะอาดเร็วเนาะสาวแหล่ก็ ไปกับลูกสาวมื้อนี้ ไปสาวเอาสาวเอาแล้วบลูเบอร์รี่ เพราะว่าหยังติเพราะว่ามีมีเครื่องทำความสะอาดแล้วแต่ที่ใดได้ ใช้ก็บ่ได้พี่น้อง สาวแหล่หยอดบลูเบอร์รี่ลงไปแล้ว ใบยังติดออกมาคือเก่าอยู่ฮอดก็บ่ทำความสะอาดให้สุดท้ายสาวแหล่ก็ต้องมา นั่งทำความสะอาดเอง แล้วง่ายบ่บุ ทื่นเอาทื่นเอาแล้วว่าเจ้าของบ่ได้นั่งคัดแล้วเนาะ ว่ามีเครื่องช่วย <laughs> สาวแหล่สิพาไปเบิ่ง ว่ามันน้อยหรือมันหลายฮอดมื้ออื่นเช้าสิแล้วบ่บุมื้อนี้ ข้าวลูกสาวก็ยังทันได้ป้อนอยู่ไทพี่น้อง ทันได้ป้อนข้าวน้องเอลีนาอยู่ พู้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆ
อุ้ยแม่น้องน้ำลายไหล
แม่นเบิดอยู่ในถุงนี่ก็แม่นเด้ไทพี่น้อง
เครื่อง เครื่องทำความสะอาด เมียมยังดูดบลูเบอร์รี่ไปพร้อม
<laughs> เสียบลูเบอร์รี่ไปตั้งโลหนึ่งเพราะว่ามันดูดเป็นบลูเบอร์รี่ไปนำเนาะไทพี่น้องเนาะ
เสียดายเสียดาย
ตอนนี้สาวแหล่ก็สิป้อนข้าวน้องเอลีนาก่อนให้น้องเนย ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ท่า แต่ว่า ถึงสิหลายก็บ่เป็นหยังดอกนะไทพี่น้องสาวแหล่สู้ได้ ภาษาทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ซื่อๆแม่นบ่ไทพี่น้อง งอเงินทำได้ทุกอย่างคือเพิ่นว่าบ่ ตั้งกล้องกัน ทำทุกอย่างสีทนได้อันตัว นี่แหละไทพี่น้องเครื่องจักรที่ดีที่สุดคือคน เครื่องจักรน่ะมันใช้บ่ได้สู้บ่ได้คนสู้งานได้ทุกอย่าง ป้อนข้าวนางงามกันไทพี่น้อง ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้ว คัดแล้วง่ายบ่บุ สิบ่แล้วมื้ออื่นเช้าให้ใด แต่ว่าเครื่องจักรนี่บ่พังง่ายเด้อพี่น้องใช้ดี <laughs>
แม่ทางนี้มันบ่มีแสงไหม
เอา คือบ่มีแสง คนมืดเพิ่นบ่คนดำเพิ่นบ่
บ่แม่น
ติเอา เปลี่ยนกล้องใหม่กันเด้อพี่น้อง มืดโพด
เออจั่งซี้นะ ทางมันทางคือ
แต่ว่าเครื่องจักรคนนี่คันพังนี่ซ่อมบ่ได้เด้เด้อพี่น้องเอ้ย
ซ่อมบ่ได้เลยแหล้ว
จั่งสาวแหล่จั่งซี้ ซ่อมยาก เพราะว่าหยังติ เครื่องจักรเฒ่าแล้ว แต่ว่าคันส่ำน้องเนยจั่งซี้ คือจั่งสิไคอยู่ดอก <laughs> คือจั่งสิบ่พังง่าย ถ่ายแต่คลิปวิดีโอซื่อซื่อบ่ได้เดะเด้อพี่น้อง สาวแหล่ต้องเฮ็ดงานไปนำ คันบ่เฮ็ดงานก็ป้อนข้าวลูก บ่มีฮอดเวลาอยู่ซื่อซื่อหยังวะ นานอดฮอด อั่น หน้าหิมะเนาะไทพี่น้อง สาวแหล่สิตีลังกานอนอยู่เรือนซื่อซื่อ แต่ว่าก็ คือจั่งสิหงุดหงิดคือเก่าล่ะ คนเคยเฮ็ดงานเนาะไทพี่น้อง อยู่แต่เรือนซื่อซื่อบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนี่โอ๊ยตาย ลงแดงตายแท้แท้เลยสาวแหล่ คาแต่ฝอยเลย <laughs> ลูกอ้าปากท่า <laughs> บ่ป้อนข้าวลูกจักเทื่อ อ้าย มาเด้อ มาคัดบลูเบอร์รี่ช่วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อวานถอนหญ้าจนฮอดห้าทุ่ม มื้อนี้ก็สิคัดบลูเบอร์รี่จนฮอดตีหนึ่งที่ใดบุ
สิแม่นอยู่ล่ะ เต็ม สิเต็มแล้วเนี่ย
สาวแหล่ก็ว่ามีเครื่องทำความสะอาดเนาะก็ฟ้าว สาวเอาสาวเอาแหล้วมันบ่แม่นว่ามีแต่สาวแหล่ผู้เดียวเนาะไปเก็บบลูเบอร์รี่เนาะ มีคนไปเก็บอยู่ คนอยู่นี่ก็ได้
หยิบกิน
บางคนก็เก็บขายคือกัน บางคนก็เก็บเอาไปเฮ็ดแยม มื้อนี้คือจั่งสิบ่ได้ถอนหญ้าดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ตราบใดที่บลูเบอร์รี่คัดทันได้แล้วคือจั่งสิบ่ได้ถอนง่ายดอก สาวแหล่ว่ามื้อนี้เฮ็ดจั่งใดสาวแหล่ก็สิทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ให้มันแล้ว เดึกก็ช่างเพราะว่ามื้ออื่นสาวแหล่สิไปหาเก็บโบเตะแต่เช้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มสุกหลายแล้ว คนก็เริ่มไปเก็บหลายแล้วมันสิบ่ทันเพิ่นสาวแหล่ว่าสิไปตั้งแต่ หกโมงเช้า เงินทั้งนั้นเนาะไทพี่น้องเนาะงานสำบายอีกต่างหาก บ่ได้เป็นลูกจ้างไผ <laughs> นอกจากเป็นลูกจ้างเจ้าของ งานอิสระบ่มีคนบังคับ มีแต่เจ้าของบังคับเจ้าของเอา มื้ออื่นไปเก็บโมเตเบอร์รี่นำกันเด้อไทพี่น้องเอ้ย โอ้ สาวแหล่ลืมเว้าสู่ฟังมื้อวานนี้สาวแหล่ไปเก็บบลูเบอร์รี่สาวแหล่พ้อโมเตะนำเก็บมาได้ สิบโลกับอีกเก้าขีด สิบโลกับอีกเก้าขีดโลละเจ็ดร้อยบาทเนาะ เดี๋ยวมื้อไปส่งเนี่ยเดี๋ยวสาวแหล่สิ พาพี่น้องไปส่งนำกัน พาไปรับทรัพย์ <laughs> รับมาก็ใช้บ่ได้ดอกเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยังติเงินตายเบื่อ หนี้ ธกสยังท่าอยู่ เพิ่นสิเก็บไว้ถ้ากลับบ้านปีใหม่เฮ็ดบุญให้พ่อกับแม่นำ เงินตายเบื่อ ได้มาก็บ่ได้ใช้ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บไว้ถ้ากลับบ้านเก็บไว้ถ้าเฮ็ดบุญ สาวแหล่ยังคิดหนักอยู่นี่ว่าหน้าหิมะมานี่สาวแหล่สิเฮ็ดจั่งใดน้อเฮ็ดจั่งใดสิมีรายได้น้อหาหยังเก็บขายก็บ่ได้ปลูกหยังก็บ่ได้ลงแดงตายคักแท้ๆแล้วบัดทีนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกรายได้ก็สิบ่มีเข้ามาเนาะอยากให้มีบลูเบอร์รี่จั่งซี้ผลไม้ป่าจั่งซี้มีตลอดปีเลยเนาะท่านพี่น้องคือจั่งสิดีเนี่ยมื้อนี้ไปเก็บสองคนกับน้องเนยได้หลายอยู่ใครอยู่คนทันได้อั่นออกเก็บปานใดส่วนมากคนสิเห่อตั้งแต่นั่นหมดแต่เบอร์รี่บลูเบอร์รี่ทันได้เห่อปานใดเพราะว่ามันหลายเนาะมีทุกป่าเอาโลดเบิดหมดแต่นี่ล่ะคนสิรุมใส่นั่นบลูเบอร์รี่ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้มาใส่แกงไก่สาวแหล่ได้เด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแรงสู้ในต่างแดนต่อไป
ซับสไครบ์ก็เว้าดีดี
อ้าวซับสไครต์ซับตะไคร้โอ้ย <laughs> เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อยหัวแต่สิกลับมาพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าฟ้าวป้อนข้าวลูกกันให้พี่น้องป้อนข้าวลูกเสร็จแล้วสิได้ฟ้าวน้องฟ้าวเฮ็ดอั่นทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ซอยน้องเนยพ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า